เปิด หก คู่รักคนดังที่ยังไม่ได้แต่งงานกัน แต่ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันท่ามกลางความเข้าใจ แม้ไร้งานวิวาห์ก็กลายเป็นครอบครัวที่อบอุ่นสมบูรณ์มากค่ะ คู่ที่ หก น้ำผึ้งณัฐริกาและเป้ฐิติอยู่กินกันมากว่า ยี่สิบ ปี แต่ก็ไม่มีภาพงานแต่งหวานๆออกมาแย่งซีน นั่นก็เพราะน้ำผึ้งสวมชุดวิวาห์ในละครมามากแล้ว จนหมด passion ที่อยากจะสวมชุดเจ้าสาวในชีวิตจริง
เราก็เลยรู้สึกว่าแบบถ้าเป็นงานเรามันคงเหนื่อยมากอะไรอย่างเงี้ย
ขณะที่ผู้ใหญ่ของทั้งสองครอบครัวก็รับรู้ถึงความรัก เรียกได้ว่าอยู่กันอย่างถูกต้องแถมยังเลือกคู่ชีวิตได้ถูกคนทำเอาน้ำผึ้งบอกเลยว่าโชคดีเหมือนถูกรางวัลใหญ่ มีเป้เป็นทั้งแฟนทั้งเพื่อน
รู้สึกเหมือนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งซ้อนกันเป็นล้านครั้งเลย
และบางทีก็เป็นเหมือนพ่อด้วยดูแลทุกอย่างในชีวิต ทั้งอาหารการกินเรื่องสุขภาพพร้อมกับเติมหวานให้หัวใจไปด้วย ลงตัวเกินต้านค่ะ คู่ที่ ห้า แอนทองประสมและเอทินพันธ์เป็นอีกคู่ที่เส้นทางรักยาวนานกว่า ยี่สิบ ปีจนแฟนๆต่างพากันถามตลอดว่าเมื่อไหร่จะมีข่าวดีสักทีซึ่งแอนก็บอกเลยว่าเรื่องแต่งงานตอนนี้คงไม่แต่งแล้วเพราะว่าไม่ทันแล้วจ้าเล่นตัวเยอะไปหน่อยคุณเนเขาเลยไม่ขอแล้วให้เรื่องมันเงียบไปเลยดีกว่าใดๆคือถึงไม่มีพิธีการแต่ก็อยู่เป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันไปแล้วคอยห่วงใยดูแลกันตลอดอยู่ด้วยกันในทุกช่วงเวลาเป็นกำลังใจดีๆให้กันทั้งใน part การทำงานและ part ความรักนี่แหละคู่ชีวิตของแท้ค่ะ คู่ที่สี่หม่ำจ๊กมกและมดเอ็นดูคู่รักของตลกระดับตำนานที่พี่หม่ำถึงกับลั่นเลยว่าไม่มีใครดีเท่าเมียเราอีกแล้วแม้จะไม่เคยจัดงานแต่งแต่ก็ครองคู่กันมานานกว่าครึ่งชีวิตผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันจากเสื่อผืนหมอนใบสู่วันที่มีคฤหาสน์หลังใหญ่โตมีลูกสาวและลูกชายที่เติบโตมาอย่างมีคุณภาพพร้อมด้วยหลานที่น่ารักอีกสองคนชีวิตครอบครัว happy ลงตัวและยังแซวด้วยว่าถ้าจะจัดอาจจะจัดงานวันครบรอบหนีตามแทนจ้า คู่ที่สามแพทณปภาและพีชานนท์ถึงจะมี moment คุกเข่าขอแต่งงานหวานแหววที่ประเทศอิตาลีแต่แพทก็ประกาศแล้วว่าจะไม่จัดงานแต่งไม่จดทะเบียนสมรสซึ่งณจุดนี้พีก็โอเคและเข้าใจเป็นอย่างดีขอแค่ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมีน้องเลสซิ่งเป็นสีสันก็โอเคแล้วทุกวันนี้รักก็หวานชื่นโรแมนติกควงคู่พากันไปท่องเที่ยวสุดหรูเหมือนฮันนีมูนตลอดเวลาโดยพีก็ทำงานเป็น trader นักลงทุนรวยฉ่ำด้านแพทก็ขยันมาเคียงข้างกันแล้วคือดีงามมากค่ะ คู่ที่สองฟางพิชญาและเอเอพีรวัตรคู่รักหวานแหววที่รักไม่มีเก่าแม้จะผ่านเวลาไปถึง สิบเจ็ด ปีแต่ที่บ้านของทั้งคู่ก็เพิ่งมารู้เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาด้วยความที่เป็นคนหัวโบราณเหมือนเหมือนกันพอได้เปิดแล้วจึงอยากจะใช้ชีวิตในโหมดแฟนกันไปก่อนเพราะรู้สึกว่าวันเวลาผ่านไปเร็วมากปัจจุบันฟางและเอเอก็ยังเคียงข้างกันตลอดเป็นคู่รักที่พากันทำความดีช่วยเหลือสังคมและคนยากจนลงพื้นที่แบบไม่ห่วงสวยห่วงหล่อแถมยิ่งดูก็ยิ่งหน้าเหมือนกันเข้าไปทุกทีแล้วค่ะ คู่ที่หนึ่ง บุ๋มปนัดดาและก๊อตอาทิตย์ถึงจะไม่มีภาพแต่งงานออกมาอวดโซเชียล แต่แม่บุ๋มก็บอกว่าจัดพิธีภายในครอบครัวกับหวานใจไปเรียบร้อยแล้ว มีลูกของทั้งสองฝ่ายคอยเป็นสักขีพยานรัก โดยบุ๋มและก๊อตก็มีทายาทด้วยกันสองคนได้แก่น้องอเล็ก และลูกชายอีกคนซึ่งอยู่ในครรภ์ของแม่บุ๋ม เพราะตั้งใจอยากให้น้องอเล็กมีเพื่อน เรียกได้ว่า strong มากๆ ด้านก๊อตก็เป็นคนรักสาย support ให้อิสระในการทำงาน ทั้งด้านบันเทิงและช่วยเหลือสังคมเป็นกำลังใจให้กันตลอดเลยค่ะ